สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ แดดดีครับวันนี้ แดดดีครับ มาดูจอมซ่าเล่นอะไรครับทำอะไรกัน
เอาชอบเล่นน้ำ เอาเอากินกิน
อืมอืม
เล่นเล่น
เขาจะทำอะไรนะครับ กอหญ้าจอมซ่า เป็นยังนั่นหืม เป็นสายยางให้สิกินฮึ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 
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วดึงไปแล้ว
ดิ เอายังไงจะเอายังไง โอ้แดดจ้าครับวันนี้ จากไม่เห็นแดดมาสองสามวันนะครับช่วงนี้ นี่แดดดีโอ้
เออเอาลงเลยเออ
เล่นไหมไม่เล่นจะลงก็ไม่ลง
อ่ะไม่นอนนะ
โอ้ เล่นน้ำดีกว่าครับว่า
เดี๋ยวมาเล่นน้ำลงน้ำครับชอบเล่นน้ำครับ
เราจะลงอยู่นี่
เออเอาไปลงน้ำเลย
เอาลงถังก่อนครับ
นอนลงดีๆนอนลงดิ นอนลงดีดิ อ่ะนอนลงดีเลยนอนลงเร็วลงเร็วลงดีๆดิลงเร็วลงเร็ว
เย็นสบายครับอะ
เออนอนลงดีๆดิ
เล่นน้ำดีกว่าครับว่าเย็นดี
อย่ารีบนอนลงดีๆเออ เก่งจังเลย
อืม
นอนลงดีเร็วเออ อากาศร้อนให้น้องแช่ครับน้ำ
ดำมดมดเอาเลยเต็มที่
จะได้ไม่เครียดครับเป็นช้าง
วันนี้ร้อนครับน่าจะเล่นนานหน่อย สบายใจครับวันนี้
เออนอนลงดีเร็ว นอนลงดีเร็ว นอนลงดีนอนลงดี พอแล้วมั้งเออเออ
ออกมาแล้ว พ่อเราบอกพ่อเราบอก
เย็นได้ยัง
เอาจังไหนเอายังไงเอายังไง
อ๋อน่าจะเย็นแล้วครับ
เอายังไงเอายังไง
อาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้วก็จะไปเล่นแล้วครับทีนี้
เอายังไง เป่าขี้ดินใส่กันเด้อ แดดดีครับวันนี้ เอา ยังมาทัดพ่อป่ะเอาอีกเทียนมาอึ๊บ แถมโอ้น้ำกระจายเลยครับ อากาศร้อนน่าจะเล่นนานหน่อยครับ ทุกครั้งเล่นไม่นานเท่าไหร่นะครับ เอาเต็มเต็มไปเลย เต็มไปเลย อืม อืม เอาไปใส่ต่อ ไปใส่ต่อ อืม ไปไหนต่อเล่นดินบ่ อืม อืม อืม
อ๋อเล่นทรายต่อครับที่นี่
เอาโมนี่เอาโมนี่ จัดไปจัดไป ตามสบาย ตามสบายอารมณ์ จะดึกดินดินใส่กันเด้ออ่าฮะฮะ เดินน้ำมันดึกขี้ตมใส่กันมาได้เด้อ ถอยก่อนครับจะโดน จระเข้ฟาดหาง เพ้อเพ้อเพ้อมีจระเข้ฟาดหางเหมือนกันเนี่ยครับนี่ กอหญ้านี่ อืม อืม อืม
เล่นทรายต่อครับ
ไป
เล่นน้ำลงไป
ทรายก็ กระจายหมดแล้วนะครับเอามาไว้รถหนึ่ง ฝนตกด้วย ช้างก็เล่นด้วย จัดไป จัดไปเออ
มาลงดิ
เป็นตะสร้างหลายครับเป็นตะสร้างหลาย อืม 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 เป็นตะสร้างแห้งแท้เจ้า อืม วันนี้ คนเดียวเลยครับไม่มี ไม่ได้เอาวาสนากับน้ำฝนออกมาด้วยครับเดี๋ยวมั่วแรง เอาคนเดียวเลยคนว่า ชายเดียววันนี้ก็ย่าชายเดียวอ่ะ ไปจังไหนอ่ะ อ่ะ ไปแล้วไปลงน้ำต่อป่ะอ่ะ อืม อืม ดูลองลองพลัง อ่าไปดันยังอย่าขึ้น
อ่าลงดีเร็ว เออลงมาดีเร็ว
นี่
เออลงเลยลงเลยลงเลย ลงสระแล้วอาบน้ำเร็ว
ไปดันทางจังไดหนอคนนี้
อ่ะลงดีเร็วลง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 เร็ว
หืม
เออลงมาลงมาเร็ว เออ
ดันทางจังไดหนอ
เย็นแล้วบอก เย็นแล้วใช่ไหม
หืม
อาบน้ำนะครับ
หืม อู้
เล่นแรงครับ
เตะขี้ต้มใส่กันยังไงนี่หืม หืมเอาเบาอุ้ย มาทำ
นะครับขออนุญาต
ออกได้แล้วครับเริ่มซาแล้วครับเริ่มเริ่มจะซาแล้วครับ ทีแรกเล่นดีๆทีนี้เริ่มมี กวนๆบ้างครับ เออเออเออถึกใจ ถึกใจ เออ เออเออ เออนี่แดดร้อนแดดถึกน้ำหาวครับสดชื่น ใส่ต่อ อาไปฝนบ่ เออ เออ ไปลงอ่างเขาจังได้นั่นอ่างมันน้อย ไปลงอ่างใหญ่นู่น เอ๊ะมาลงอ่างหน่อยจังเลยเนาะ มาเล่นอ่างพี่ฝนครับมาเล่นอ่างเล็กครับ อืมอืม อืม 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 ใส่อีก ตรวจสอบบ่โอ้ย เดินทางวาสนาอีกครับ ยังไม่เปิดน้ำใส่นะครับ เดี๋ยวกอหญ้าจะเล่น เอา เออ มวนเนาะเจ้าเนาะ โอ้โอ้ไปทางใดเอา เอาเอาโอ้ เอา อะไรกันเนี่ยพี่ เอาลงถังเนี่ยมามามา มามามาเอาลงถังแล้วมามา โอ้โอ้อะไรสัก
เออเออเออ เออยะ
หาวแห้งเกินแล้วไปเลยไปเลย
เออเออเออ
อืม พอแล้วเออ ไปเลย
พอแล้ว
กันยังไงเว้ย
เปลี่ยนแล้ว
ไปแล้วครับโดนดุเข้าไปเลย ถึกดุเข้าไปเลยครับหาพี่ฝนเหมือนเดิมครับ อืมอืม อืม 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 โอ้มาถูใหม่อีกขั้น เออเออ เออเดี๋ยวมองเกาดีแถเนาะ เออ คันตูดคันตูดทนว่า อืม เดี๋ยวมองเกาดีเนาะเจ้าเนาะ อืม เอาสักกระเทียมเด้อ อืม อืม สักกระเทียมเด้อ เล่นน้ำมาก็คันครับ เล่นน้ำมาแล้วก็คันครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมชอช้างชานนท์ Channel นะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม กดอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่มอบให้ นะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วครับจอมดื้อ โอ้ไปอยู่มุมนู้นครับ อืม จะทำอะไรพี่ฝนนะมาดูกันดิ พี่ฝนจะให้น้อง ทำอะไรครับฝนจะนั่งลงบ่ ฮะ อีอะมาหาพี่ฝนนะครับนี่ เวลาหิวนมก็ไปนู่นแหละ ไปกินกับแม่ กินนมอิ่มเสร็จก็มาเล่นกับพี่ฝนนะครับนานๆจะไปหาพี่วาสนาทีนึงนะครับ ส่วนมากก็จะติดพี่ฝนนะครับ จะนอนบ่ฝน ฝนจะลงก็ไม่ลงนะครับ อืม อืม เอาจังใดโอ้ยังคันอยู่ครับผมยังคันดากอยู่ ยังคันตูดอยู่นะครับ ยังไม่หายคัน ยังไม่หายคันนะครับ อืมดมดากเขาเหรอ <laughs> ลงโอ้ ให้พี่ฝนนอน นอนลงนอนลงเอื้อยให้เขาขี้แน่ฮะนะ พี่ฝนก็กำลังจะนอนลงนะครับ นอนลงเถอะแม่ก็อย่าว่านอนลงไม่เอื้อย ไปสิขึ้นได้บ่เจ้าบ่นั่งลงคนว่า กำลัง ชนพี่ฝนอยู่นะครับเออเออเออ นอนลงนอนลงนอนลง มาแล้วมาแล้ว ไปขี่หลังแน่ไปขี่หลังแน่หันมา อยากขึ้นหลังพี่ฝนนะครับ เออ เออเป็นจังได พี่ฝนก็ยังลีลาอยู่ครับเออกดลงลงมานอนลงเดี๋ยวนี้เห็นปะ เอาลงเดี๋ยวนี้ไอ้ฝนขอสิขึ้นหลังเจ้าคือว่านอนลงเห็นปะ จะขึ้นได้บ่เจ้าบ่นอนลงเขาจะขึ้นได้บ่เห็นปะ คุณ เหยียบขาเขาอีก เอ้ย พี่ฝนไม่ให้ครับรอบนี้พี่ฝนไม่ให้ ก็ไม่ขึ้น ต่อ งอนแล้วงอนแล้วยกไปเขาขี่หลังเขาไปก่อน ไปละ ออกไปก่อน ให้ขี่หลังไปขี่เนาะหาพี่วาสนาดีกว่าคนเนาะ อืม โอ้นอนลงแล้วมาเลยครับโอ้กลัวกลัวกลัวโอ้กลับมากลับมาโอ้งอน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 โอ้งอนน้องนะครับน้องน้องจะออกจากคอกก็ ให้ขึ้นแล้วเอ้จังซี่นะแม่ครับว่าโอ้เอาจนได้ครับกอหญ้า พี่ฝนก็นอนลงครับใจดีเออ ตึ๊บสไลเดอร์ <laughs> ตัวน้อง ฝนก็ง้อนะครับเอาใจกอหญ้านะครับกอกอหญ้าออกไปนะครับเมื่อกี้ ที่แรกไม่นอนพอกอหญ้าจะออกไปนอนลงเลยครับนอนลงให้กอหญ้าขึ้นเลยครับ อืม คักเนาะ เออหัวจะเฮ็ดคักแก้ว หัวจะเฮ็ดคัก เออเพิ่นกันให้เขา <laughs> ยอมนะครับยอมน้องมากครับรักน้องมากครับน้ำฝน สุดยอดมากครับผม นี่กอหญ้านี่ก็อัตใจ ครับครับ อืม อืมเออเออเฮ็ดไป ถึงใจเพิ่น พี่ฝนบอกตามสบายเลยอันนะ ตามสบายเลยน้องเอ๋ย <laughs> ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้รับชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ